กลัวหมากรักลูกมากกว่าคิมเบอร์ลี่เปิดใจกับเนย เหตุผลทำไมคิมเบอร์ลี่แต่งงานแล้วจะไม่มีลูก ฟังแล้วได้แต่ร้องอื้อหือ เพิ่งมีข่าวดีที่ทำให้แฟนๆ MK มีความสุขไปด้วย กับการที่หวานใจอย่างหมาก ปริญ คุกเข่าสวมแหวนขอแต่งงานที่สวิตเซอร์แลนด์ไปหยกๆสำหรับนางเอกคนดังสาวคิมเบอร์ลี่ ล่าสุดหลังยิ้มแก้มแตกพกความสุขล้นปรี่ กลับมาทำงานที่ไทย ก็เจอพี่สาวคนสนิท เนยโชติกาชวนมาเม้าท์มอย ซึ่งงานนี้สาวเนยยังรับบทบาทเป็นเหยี่ยวข่าวล้วงคำตอบของคิมมี่ข้อที่ว่า จริงไหมแต่งงานแล้วคิมไม่อยากจะมีลูกเลย ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบว่าใช่ พร้อมเผยเหตุผลที่ฟังแล้วต้องร้องอื้อหือว่า เนย เราเคยถามว่าคิมแต่งงานแล้วอยากมีลูกเลยไหม คิมตอบว่าก็อยากมี แต่ไม่กล้ามีเพราะกลัวพี่หมากจะรักลูกมากกว่าคิม คิม ฮ่าฮ่าฮ่า ก็แค่รู้สึกว่ากลัวโดนแย่งความรักไป